สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ คันนี้นะคะเป็นเชฟโรเลตโคโลราโดรถปี 06 ค่ะ ในโฉมของไฟตา 2 ชั้นนะคะ สภาพแบบเดิมๆนะคะ ทุกท่านรถเดิมๆบางๆนะคะ ไม่เคยทำสีไม่มีชนหนักนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบค่ะ ตะเข็บสวยนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกท่านเป็นรถปี 06 เครื่องยนต์ 2500 ซีซีนะคะ ขับขี่สบายค่ะ ตะเข็บเดิมนะคะ ราคา 106,000 บาท รถคันนี้อยู่ที่ จังหวัดสุรินทร์นะคะ รถกระบะมือสองนะคะ 106,000 บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปทำกำไรไปต่อได้กันอีกนะคะ ราคานี้ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดดูรถติดต่อคุยเพิ่มเติมกับผู้ขายรถคันนี้โดยตรงได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านที่สนใจนะคะ แนะนำให้ติดต่อนัดหมายกับผู้ขายโดยตรงและเดินทางไปดูตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ